อี พี สอง ครั้งที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด บทที่หก นะโมเมพุทธ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยะธรรมิกาเต ชะประสิทธิปสีเทวานารายปารเมสุ ราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจุโล จตุโลกาคัมภีรคกาสมุทัง ภูตุงคังคาจะสุพรหมชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทีนทินทิชัยชัยคาคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะ เมรุราชพลราชีชัยชัยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลีชัยชัยสุนทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยชัยวรุณะมุขสาตาชัยชัยจำปาทินา คะกุละคันทุกชัยชัยทัชชะคนนาตรงสุกะระผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณนะมุข ยาตาชิตาชิตาเสนารีปุนะ สุทธิสรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตเรสทาชัย สุชยาชัยชัยธรณีสารตินสทาชัยชัย มังกราชรัตยาภวเคชัยชัยวรุณยเขชัยชัยรักขเสสุ รุภุชเตชา ชัยชัยพรหเมธคณาชัยชัย ราชาธิราชศาสตร์ชัยชัยชัย ปัตตวิงสัพพังชัยชัย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเทนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปีจะอคีวายโยจะพชุนโหกุมารโรทัตตรัตโก หัตถารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทายโยสริ อิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธโมจะสังโฆจะปัสสะ ปาโลจะชยกังเอเตนะสัจฉะ ชยเตเชนะสยะโสตีภวันตุเตชะเอเตนะพุทธเตชนะโหนตุเตชยมังคลัง ผู้ชัยโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยพุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยพุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนพุทชัยโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะ จะปาปิมโตปราชโยพุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโทสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพรหม มะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสยนังนันทวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตตังอปาราชิตสังปัลลังเกสีเสปตาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมหิติสุนัขันตังสุมังคลังสุปปะทังสุหติตังสุปโนสุมุหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันธเทปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิญาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอภิคตาอธิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเอเตสังสัพเพปรุนปเรนปุเรนตุ มโนรกายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาระหัง บทที่เจ็ด เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนา กปิทิกัสสะอาราเมตระโขภควาภิกขุมันเตสิภควติพทันเตติเตภิกขุภควาปัจจสุสูงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยมตาสพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติวาอภิสเมตวาอจิกติ อาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทวายธรรมอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตา ตถาคนาตังทิตาวะสาธาตุธรรม มัตถิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธมะโวจะภควาอัตตนะมนาเตภิกขุภควาโต ภาสิตังอภินันทุนติ บทที่แปด อตีตังนาวะนะอตีตังนาวะขเมยะนปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรพะวงสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาติตังปิหินันตังอัปปตจะอนาคตัง สิ่งใดก็เป็นละ สิ่งใดที่เป็นอดีตไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปตัง วิทามะนุปลูหเย บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาปปังโกชัจยามนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะดูความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชใหญ่ย่อมไม่มีกับเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอาจิคเตมุนี พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันคืนว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่เก้า สัพเพสังขาราอนัจจาติ สัพเพสังขาราอนัต อนิจจัง สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา อาทุวังชีวิตัง อุ ทุวังมรณัง อวัสสังมายามริตพัง มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตังเมอนิยตัง มรณังเมนิยตังวัตตะอายังกายโยอจิรัง อเปตวิญญาโนสุนโตอภิเสสติ ปัตตวิง กลิงครังอีวังนิรัตถัง อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวตินิรุชติเตสังวาปสุโข สเพสตามรันติ จะมริงสะ มริงสุจะมริสเร ตเถวะหัง มริสามินัตถิเมเอถะ สังสโย สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเป็นของเรา ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนความตายเป็นของยั่งยืนอันเราจะพึงตายเป็นแท้ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงความตายของเราเป็นของเที่ยงควรที่จะสังเวชร่างกายนี้ มิได้ตั้งอยู่นานครั้นปราศจากวิญญาณอันเขาทิ้งไว้เสียแล้วจากนอนทับซึ่งแผ่นดิน ประดุจดังว่าขอนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้สังขารทั้งหลายที่ไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นเสื่อมเป็นธรรมดาครั้นเกิดแล้วย่อมดับไป ความเข้าไปสงบระงับ ความความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ ที่ตายแล้วและกำลังจะตายเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ จังกิตติกุสลังกัมมังสพเพหิคเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโต เยเทวะอัสมิงธานิอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพ ญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพอายา เตพิสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพเปสาสพเพยะขาสพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุปมุจจันตุสพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพสามตินังสมิชชันตุโวบทที่สิบเอ็ด นะโมโพธิสัตโตคติมายะอิติภวานะโมโพธิสัตโตคติมายะอิติภวานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภวาบทที่สิบสอง ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรติหิงติหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภุชตาโสติงกโรนเตทะวิหารมัทะเลเถระจมัตกชกานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอัถัมภวา สังเสทะชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสกโรนตุ สังสยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธารัจจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพหิ ธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปเนยามะธเมริยปวิเตปา สันนาหุนตุสพเพปิปายนโนพุทธศาสเนธัมมาถารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุวุฒิภาวายะสัตนังสมิทังเนตุเมทุนิงมาตาปิ ตาจะอัตรัชชังนิจังรัคติปุณตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปัจชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบสาม ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสภาหุนตุสพเพปิปายโนเอตาวตาจามหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทตุสัมปสัมปสิทธิยาทานังทันตุ สัทธายะสีรังรักตุสัทธาภาวนาพิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสพเพบทที่สิบสี่โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุเนตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุเนตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุเนตรังบทที่สิบห้าสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนัจยังพลังอรหันตนาจเตชนะรักขันปัตตามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พระพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคล แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นทุกข์จาก ทุกข์โศกโรคภัยจากอันตรายทั้งปวง ขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลครั้งนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งไป อานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตจัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญ